รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อสังหาในเครือชีวากรุ๊ป โรงพยาบาลนวมินทร์
โรงแรมคอนโด รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรร โฮสเทล ในคอนเซปต์อากาลิโก อีโคคอส ในเครือชีวากรุ๊ป ชีวาแคสเซิลเขาใหญ่ คอนโดสไตล์ปราสาทอังกฤษ ราคาเริ่มต้นที่ 799,000 บาทเท่านั้น ชีวาพูลวิลล่าเขาใหญ่ บ้านในฝันของคนรักสุขภาพ
สวัสดีครับแฟนๆชาวคนรักบ้านครับพบผมอาจารย์เชี่ยวนะครับเป็นประจำทุกอาทิตย์บ่ายสบายๆครับ ข้างหลังผมนี่ก็คือชีวาปาวติครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในระบบนิเวศของชีวาแซงจูรี่ครับ ชีวาแซงจูรี่ประกอบด้วยนิเวศที่ซับซ้อนครับมีทั้งคอนโดมิเนียมนะครับ ที่ขายขาดและการลงทุนครับที่นี่ราคาเริ่มต้นที่ 1,280,000 บาทครับ แล้วก็ที่ The Castle นะครับเดี๋ยวช่วงเบรกที่2ผมจะพาแฟนที่ The Castle กัน The Castle นี่ราคาเริ่มต้นที่จองสิทธิ์นะฮะจองสิทธิ์เป็นเจ้าของห้องเนี่ย3ห้องล้านห้องละ 330,000 นะครับ เรามีคอนโดมิเนียมนะครับทั้งขายขาดและการลงทุน เรามี โรงแรมนะครับชีวาคันทรีนะครับเรามีสวนออร์แกนิกนะครับ ขนาด9ไร่และขยาย9ไร่นะครับ เราปลูกอย่างเราทานได้เราทานอย่างปลูกได้ครับที่นี่ You are what you eat ครับเรามีศูนย์แพทย์นะครับศูนย์เวชศาสตร์ ฟื้นฟูชะลอวัยชีวเวชนะครับ มีสวนนาสุยานนะครับมี รีสอร์ทสไตล์ cottage แล้วก็ terrace นะครับ เรามีธรรมธาราธรรมธาราก็เป็นสถานปฏิบัติธรรมครับ เรามี spa complex นะครับที่นี่ครบถ้วนนะครับมีแพทย์แผนไทยมีอบสมุนไพรต่างๆนะครับแต่ที่นี่ครับปกตินะครับ ผมหลับตาย้อนอดีตนะครับ เรามีความฝันว่าจะสร้างห้องประชุมที่จุประมาณสัก200ถึง300ท่านนะครับ เป็นที่ทำกิจกรรมที่หลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นบางทีผมก็บรรยาย เกี่ยวเรื่องอสังหาบ้างนะครับมีคอนเสิร์ตบ้างมี ลีลาศบ้างให้ครึกครื้นครับ บางทีก็มีคุณหมอนะคุณหมอบุญชัยบางทีท่านก็บรรยายที่บ้างนะครับ ผมนึกภาพตอนที่น้องชายผมฮะ โจยสมิธนะครับมาเยี่ยมที่นี่นะครับตอนนั้นเรายังไม่เสร็จนะครับ แล้วเขากับผมก็เดินชมกันที่นี่ครับครับไปดูว่า กว่าชีวาปาวติ ดนตรีกวีศิลปะครับ เขาจะมาถึงจุดนี้เนี่ยเขามีความเป็นมาอย่างไงครับซึ่งเป็น ภาพจำที่น่าประทับใจเหลือเกินครับไปชมกันครับ อันนี้ก็เป็นภาพ perspective
อา
นะฮะ เสร็จแล้วจะเป็นอย่างเงี้ย
ภาพจะเหมือนจริง
สวยจริงนะครับ
นะฮะ
ก็จะมีสระน้ำนะครับ อาคารนี้ก็เป็นอาคารขนาดพอสมควรละ
ครับ
ประมาณ 5-6 พันตารางเมตรนะครับ
อืม
ก็ถ้าคิดเป็นมูลค่าก็ประมาณ 120 ล้านนะครับ
โอ้ครับ
ก็เพื่อ FC
ครับ
แค่นี้น้อยเกินไป
นี่ ที่ผมพอจะเดาออกนะตรงนี้เท่าที่เห็นแต่ตรงที่หลังจากคนยืนอีกอะ
<laughs> ใช่เป็นอาคารขนาด4หลังนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูหลังเมนก่อนนะครับหลังประธานเชิญเลยครับ
ครับผม
นี่เสียงยืนอยู่ก็มีเสียงน้องแกะร้องทักทาย
ครับ
นะครับที่นี่ทั้งพี่ม้าลมดีพี่แกะลมดี
ฮะ
เชิญข้างในครับ นี่เขาเริ่มที่จะ คิดเรื่องเฟอร์นิเจอร์แล้วนะครับเฟอร์นิเจอร์เราก็ไม่อยากเหมือนใครนะครับ
ครับ อา
เรา back to basic กลับสู่ธรรมชาตินะครับ
ครับ
อันนี้คือ
จริง
prop เนี่ย prop เนี่ยต่อไปก็ โต๊ะทองคานคงทานข้าวก็เป็นอย่างนี้หมดเลย
ครับผม
เป็นปีกไม้เป็นอะไรนะครับ
เป็นกิมมิคของที่นี่ไปด้วย
เพราะว่าเราอยู่ใกล้ธรรมชาตินะ
ครับ
แล้วจากบริเวณนี้ จะมีทางเลือกสองทาง
ครับ
ทางแรกคือ ลงบันไดเวียนนี้ไป
ครับ
สู่ชั้น basement
ครับ
ลึก3 เมตร
อืม
จากดินนะฮะ
ที่ว่าเป็นห้อง เก็บพวกอาหารอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
อาหารเก็บข้าวเปลือก
อ๋อครับ
ลงสีข้าวอยู่เนี่ยครับ
ครับ
เพราะอะไรครับเพราะจากประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเนี่ย เรามีน้ำท่วม
ครับ
หลายครั้งจนกระทั่งเราเชื่อว่ามันท่วมอีกแน่นอน
ครับ ครับ
เรามีปัญหา PM 2.5 ซึ่งนับวันจะทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ครับ
นะฮะกรุงเทพนี่เรียกว่าหายใจไม่ได้แล้ว
ครับ
เรามีปัญหาเรื่องโรคระบาดโควิด
ครับ
ไวรัสเนี่ยฮะรวมถึงปัญหานี้ที่ผมกลัวสุดตอนนี้ก็คือ
ครับผม
ปัญหาเรื่อง ความขัดแย้งทางความคิด
ไม่รู้จะ
ชอบเล่นกีฬาสี
ครับนี่ ผมว่าอีกไม่นานคงจะครบจานสีนะฮะ จานสีนี่คงจะครบทุกสีเลย
ก็ที่นี่เรามันไม่มีสีครับแล้วก็ มา
เรามีแต่สีเขียว ธรรมชาติ
ถูกต้อง
แล้วก็สีฟ้าที่เป็นท้องฟ้า
ใช่ครับ
และสีขาวจากปุยเมฆ
ว้าวเดี๋ยวเราไปดู ห้องใต้ดินที่ผมภูมิใจดีกว่าเชิญเลยฮะ
ครับผม ครับผมเลยครับ
ตรงนี้จะเป็นส่วนที่เราภูมิใจมากเลย
ครับ
ที่โจ้ยเห็นข้างหน้าเนี่ยเป็นโรงสีนะครับ
โอ้
แล้วในนี้เป็นห้องเก็บไวน์ นะฮะ กำแพงเราหนาประมาณขนาดนี้ครับ กำแพงหนาขนาดนี้
อู้เย็นนะเนี่ย
ใช่ครับอุณหภูมิจะข้างในจะลดต่ำลงมาอีก2 องศา
เออเพราะธรรมดาแล้ว ห้องเก็บไวน์นี่อุณหภูมิมันเขาธรรมดาทั่วไปเขาจะมีแอร์มีอะไรนะ
ครับครับ
เพื่อรักษาอุณหภูมิแต่นี่อันนี้ไม่ต้องมากเลยเนี่ย
ครับ ที่นี่ก็จะมีทั้ง อาหารเครื่องดื่มนะครับ cool store นะครับอันนี้คือที่เห็นกองนี่มือมาเนี่ยคือ slate คือกองหินกาบที่จะใช้ปูตรงนี้นะครับ
อืม โอ้เป็น ดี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 ผมชอบผมชอบ
ครับ นะจะ
ผมเคยที่ผมเคยเห็นแต่ส่วนมากจะเป็นแบบปูข้างด้านฝา
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้อาจารย์เอามาปูพื้นทำพื้นเลย
ก็ เดี๋ยวจากนี้เนี่ย เราขึ้นไป ชั้น3จริงๆแล้วเราใช้เวลานานมากเลยนะผมใช้เวลาดีไซน์เนี่ยนานมากเลย นั่งสเก็ตเงียบๆคนเดียว
ฮะ
เนี่ยคือ hall ใหญ่จุได้ประมาณ300คน
โอ้
ข้างบนตรงนั้นข้างบนจะเป็นห้อง
สบายเลย
control room ฮะ
ฮะ
เรื่องเสียงเรื่องไฟสปอตไลท์
อืม
ตรงนี้จะเป็น จอภาพยนตร์
อืมฮึ
เราจะมีเทศกาลภาพยนตร์ย้อนยุคนะเทศกาล
อืม
ช่วงเป็นคลาสสิกนะฮะแฟนฉันเนี่ยอยากให้เด็กรุ่นใหม่ได้มาเห็น
ครับ
ได้มาชมกัน เจ๊คิดว่าไงในฐานะที่คน เป็นคนที่เล่นดนตรีแล้วมีความรู้เรื่อง อะคูสติก
อืม ผมว่าเอาเฉพาะเลนส์เนี่ยมันได้ละ เฉพาะเลนส์มันได้ละ แล้วตรงนี้ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นแบบ
เป็นเวที
เวทีนะฮะ
ครับ
เวทีนี้จะสูงขนาดไหนฮะอาจารย์
สูงก็เป็นปรับได้
โอ้
นะ
ยิ่งดีเลย
ยกได้นะเป็นไฮดรอลิก ครับมุมนี้เป็นมุมโปรดผมครับเป็นชิงช้านะครับ ซึ่งเย็นๆเนี่ยโอ้โหสุดยอดหรือตอนเช้าครับสายหมอกบางๆครับข้างหลังผมนี่ยังเป็นชีวาปาวติครับ เป็นอาคารขนาด 8,000 ตารางเมตรนะครับ มีสระบัวอยู่ตรงกลางนะครับ มีร้านอาหารมีห้องประชุมสัมมนานะครับ มีห้องเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะครับเป็นทุกอย่างพร้อมและมี จิตสมบัติวิมุตติชาลัยเป็นสถาบันให้ความรู้ครับเร็วๆนี้ก็จะมีศูนย์เกี่ยวกับเรื่อง น้ำมันนะครับ น้ำมันเกี่ยวเรื่องน้ำมันรำข้าวน้ำมัน sesame oil ครับน้ำมัน งาดำน้ำมันอะโวคาโดเนี่ยซึ่งเกี่ยวเรื่องสุขภาพนะ จากบริเวณตรงนี้เนี่ยก็ เป็นอะไรที่เรามีความภูมิใจครับว่า ไม่เคยเชื่อว่าเราจะสามารถสร้างศูนย์ในขนาด 8,000 ตารางเมตรได้นะครับมูลค่าก็น่าจะเกือบ200 ล้านนะครับ ทุกอย่างเกิดขึ้นจากความฝันความหวังครับ ชีวาปาวตีเป็นศูนย์กลางของชีวาแซงจูรี่ครับ จากความสำเร็จของชีวาแซงจูรี่นะครับดูจากภาพโดรนเนี่ยนะครับเรามีคอนโดมิเนียมกว่า 1,000 ห้องครับ 1,000 ครอบครัวอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็มาใช้ชีวิตที่นี่บ้างนะครับมา มีความสุขกับ อากาศนะครับที่นี่6อครบครับอากาศที่ยอดเยี่ยมของเขาใหญ่โอโซนเจ๋งของโลกครับอาหารนะครับเรามีสวนผักออร์แกนิก นะฮะเราทำชีสเองทำโยเกิร์ตเองนะครับทำพิซซ่าเองนะครับอารมณ์ที่ยอดเยี่ยมนะครับสักพักเดี๋ยวผมจะขี่จักรยานว่ายน้ำแล้วนะครับ ออกกำลังกายนะครับอายุรเวทคือมีคุณหมอนะครับ รวมถึงพักอาศัยนะครับ พอเราเสร็จโครงการที่ The Sanctuary แล้วนะครับตามคำเรียกร้องครับ แล้วก็ไปเปิดแฟลตที่2นะครับผมชื่อว่า The Shiva Castle นะครับ Castle ก็เริ่มจาก ความฝันเล็กๆก่อนนะครับ ผมใช้ชีวิตที่อังกฤษ เกือบ 12 ปีครับ อยู่ที่ King College ที่อเบอร์ดีนนะครับ ที่นั่น เป็นด้วยความจำที่ยอดเยี่ยมครับ ผมประทับใจในปราสาทของอังกฤษนะครับ ปราสาทของอังกฤษทางเหนือครับ ปราสาทขนาดเล็กที่ humble อ่อนน้อมถ่อมตน ที่เขาใหญ่เรามีปราสาทแบบฝรั่งเศสนะครับที่ไมโอโซน ปราสาทแบบอิตาลีที่ทอสคานา ผมคิดว่าเอ๊ะน่าจะมีปราสาทแบบอังกฤษที่นี่นะครับ ผมก็เลยนั่งสเกจเงียบๆเป็นเดือนๆครับ ไปนั่งตกผลึกนะครับ ออกมาเป็นภาพสามมิติที่ยอดเยี่ยม ครับเดี๋ยวผมจะพาแฟนๆไปดูของจริงกันว่า เขาสร้างเสร็จไปเยอะมากแล้วนะครับ คอนโดมิเนียม ห้องแรก ก็น่าจะเริ่มโอนได้ภายในเดือนนี้แล้วนะครับ ผ่านกระบวนการ ทั้งทางเทศบาลนะครับ ทางธนารักษ์ที่ดินนะครับ เลขทะเบียนบ้านออกแล้วนะครับ ไฟฟ้าจ่ายไฟเข้าแล้วทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ ก็ อย่าเพิ่งเชื่อผมครับ ไปชมว่าชีวา Sanctuary แล้วคลี่คลายเป็น The Shiva Castle เขามีกระบวนการยังไงนะครับ แล้วทำไม เราสามารถที่จะจองสิทธิ์นะครับ เพียง 3 ห้องล้าน คือห้องละ 330,000ผมว่าไม่มีอะไรถูกนี่หรอกครับ ไปชมว่าที่นั่นสวยมากนะครับวิวนั่นเหลือเชื่อเลย แต่ห้ามเชื่อผมครับ Seeing is believing ไปเยี่ยมชมดีกว่าครับ
จากที่เหมียวเห็นแบบของ The Castle แล้วนะคะ ต้องเรียกว่าแบบคือร้องว้าวอะค่ะ นอกจากทำเลจะดีแล้วนะคะ ข้างหน้าติดภูเขาข้างหลังติดภูเขามองเห็นวิวแบบพาโนรามาแบบ 360 องศานะคะ แล้วตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ชีวิตเราได้ดีมาก สไตล์อังกฤษนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมีผับด้วยนะคะ ผับสไตล์อังกฤษ และสิ่งแวดล้อมที่นั่นนะคะ มีเลี้ยงแกะ มีเลี้ยงแพะ แล้วก็มีอาหารที่แบบว่าธรรมชาตินะคะ และที่สำคัญนะคะในเรื่องของความสวยความงาม Aesthetic Sanctuary สิ่งนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะคะสำหรับผู้หญิงอย่างเรานะคะ เพราะว่าเราจะแก่ไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราได้ดูแลตัวเองในอากาศที่ดีนะคะ แล้วก็การกินที่ดีและอารมณ์ที่ดีเนี่ยนะคะ จะสวยไปไหน เรียกว่าสวยไม่ไหว ปังไม่ไหวเลยนะคะ เหมือนเป็นคอนโดมิเนียมในฝันนะคะ แล้วก็คือในเรื่องของระบบนิเวศเนี่ยมันใช่เลยอะเราไม่ได้มีโอกาสที่จะไปอยู่ประเทศอังกฤษเนาะเราอยู่ที่เมืองไทย แต่เหมียวว่าในมุมของเหมียวเนี่ยมันดีมากเลยนะคะ ที่เราอยู่เมืองไทยแต่เหมือนมีบ้านหรือมีคอนโดมิเนียมอยู่ที่ประเทศอังกฤษไลฟ์สไตล์แบบนี้เลยค่ะที่ต้องการ
ร่วมฉลองความสำเร็จกับคอนโดเดอะชีวาแซงจูรี่เขาใหญ่ พร้อมเข้าอยู่แล้ววันนี้ จัดโปรพิเศษจากราคา 1,680,000 บาท เหลือเพียง 1,280,000 บาทเท่านั้น พร้อมโอนโฉนด ฟรีค่าส่วนกลาง 1 ปี สิ่งอำนวยความสะดวกและระบบนิเวศครบครัน อาทิ ร้านอาหารสระว่ายน้ำ สวนนันทอุทยาน ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูชะลอวัย ชีวเวช สปอร์ตคลับ ชีวาเรเจน อาคารย้อนวัยวันวาน โทรจองด่วนที่ 064 524 5709 081 421 8323 เติมชีวิตใหม่ให้มีชีวา ท่ามกลางธรรมชาติอันแสนบริสุทธิ์ เขาใหญ่ โอโซนอันดับ 7 ของโลก